สวัสดีค่ะ
เฮ้
ว่ายังไงขอโทษที่มาสายนะ
ว่าไง
ไง
ว่ายังไงคะ
สวยจังเลยวันนี้
ดีใจที่เจอนะ
มานี่หน่อยสิ
โอเค
โอ้
สุขสันต์วัน
คุณเลี้ยงลูกเก่งนะ
ไม่ใช่หรอก
ขอบใจนะ
แต่พวกเราเลี้ยงลูกเก่งต่างหากล่ะ เปิดอันนี้ก่อนนะจ๊ะ
ตราประทับจากแคเมรูนเหรอ มาจากปู่นะ ปู่อยากให้ของขวัญผมคราวหน้าที่เจอกัน
อย่ามัวแต่นั่งเฉยอยู่ ปรบมือสิ
คุณปู่
ไง
ไม่อยากเชื่อว่าปู่จะมา
ปู่ไม่ยอมพลาดวันเกิดหลานอยู่แล้วล่ะปู่อยากจะเอาดิมาให้หลาน
หนังสือเหรอฮะ
โอ้นั่นไม่ใช่แค่หนังสือนะ มันเป็นการเดินทางที่ปู่อยากให้เราไป พวกเราทุกคนไปทั้งครอบครัว
จากโลกสู่ดวงจันทร์
คิดว่าไงล่ะ
คิดว่ามีอยู่อย่างเดียวที่ควรพูดอะ
ใครพร้อมจะผจญภัยบ้าง
ไม่ไม่
จูลส์ เวิร์นจากโลกสู่ดวงจันทร์